สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรสาวิตรีชารุนันทกรนะคะ เป็นอาจารย์ภาควิชากิจกรรมบำบัดนะคะ คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาน้องๆนะคะ แล้วก็ผู้เข้าฟังทุกคนนะคะ เข้ามาชมห้องแลบปฏิบัติการของภาควิชานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นห้องแลบหนึ่งในห้องแลบนะคะ ที่เราอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ ทราบในส่วนของการทำงานของพวกเรานะคะสำหรับห้องแลบปฏิบัติการในห้องนี้นะคะ มีชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการวิจัยด้านสุขภาพสมอง และศักยภาพในการทำกิจกรรมของมนุษย์นะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
สวัสดี
พี่ชื่อพี่โบอิงนะคะ
พี่ชื่อพี่พีชนะคะ วันนี้พี่ทั้งสองคนนะคะจะมาเล่าเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ EEG ในภาคนิพนธ์ก่อนจบการศึกษาชั้นปีที่ 4พี่นะคะ
ค่ะ โดยเราทั้งสองคนนะคะ ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็ทำการวิจัยโดยใช้เครื่อง EEG ค่ะทำการวัดการทำงานของสมองค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์สายฝนค่ะ
งานวิจัยของพี่นะคะจะวัดคลื่นสมองเกี่ยวกับความจำค่ะ โดยใช้แบบทดสอบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Corsi Box Tapping Task ค่ะ
ส่วนของพี่นะคะก็จะเป็นการวัดการทำงานของสมอง โดยเกี่ยวข้องกับทักษะการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยใช้แบบทดสอบคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Tower of London ค่ะ
เราศึกษานำร่องกับกลุ่มตัวอย่างเพื่อนๆกิจกรรมบำบัดชั้นปีที่ 4 นะคะจำนวนทั้งหมด 20 คนค่ะ โดยจะวัดคลื่นสมองขณะทำกิจกรรมแบบทดสอบบนคอมพิวเตอร์ค่ะ
โดยหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาข้อมูลคลื่นไฟฟ้าสมองอะค่ะ มาทำการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นแผนที่สมองหรือ brain mapping ค่ะ
ผลการศึกษานะคะพบว่ากิจกรรมทดสอบการแก้ไขปัญหาค่ะจะมีคลื่นเดลต้าที่เด่นในสมองส่วนหน้านะคะ ส่วนความจำนะคะจะมีคลื่นแอลฟาที่เด่นในสมองส่วนข้างร่วมด้วยค่ะ
ของสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ หลังจากใช้เครื่องมือนี้นะคะ มาทำวิจัยก็คือจริงๆช่วงแรกนะคะ พวกเราสองคนก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเนาะเพราะว่า EEG นะคะเป็นเครื่องมือที่ใหม่ค่ะ แต่ว่าพอเราได้เรียนรู้ไปก็เริ่มสนุกที่จะได้ทำการวัดคลื่นไฟฟ้าสมองค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเครื่องมือ EEG เนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราทราบถึงสภาวะการทำงานของสมองขณะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้แบบเรียลไทม์เลยด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งในงานวิจัยของเราก็อาจจะเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้ทางกิจกรรมบำบัดได้ค่ะ เช่น ดูการทำงานของสมองนะคะ ของผู้รับบริการขณะทำกิจกรรมการบำบัดรักษาค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เราทั้งสองคนยังได้รับประสบการณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำวิจัยครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็คือเราได้เข้าร่วมงานวันวิชาของคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ แล้วก็ได้นำเสนอผลงานวิจัยของพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราสองคนนะคะก็ได้เข้าร่วมโดยพี่พีทเนี่ยก็ได้นำเสนอแบบโปสเตอร์ค่ะ ส่วนพี่โบอิงนะคะ ก็นำเสนอแบบปากเปล่าหรือว่า oral presentation ค่ะ
และเราสองคนก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าที่มากไปกว่านั้นก็คือเราได้ความภูมิใจค่ะ เพราะว่าเราทั้งสองคนได้รางวัลด้วยค่ะ
เย้ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็พี่ทั้งสองคนนะคะ ขอเป็นตัวแทนศิษย์กิจกรรมบำบัดนะคะ เชิญชวนน้องๆมาเรียนกิจกรรมบำบัดมช.ด้วยกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย